สนับสนุนโดย ลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา
คุณผู้ชมครับ คุณนิรุตและผมเราอยู่ที่ญี่ปุ่นครับ เรามุ่งหน้าสู่เมืองนากาโน่เพื่อพาคุณไปฉลองปีใหม่ไทย เพื่อดื่มด่ำกับมนต์ขลังแห่งวิถีชาวพุทธ พบกับการเดินทางอย่างมีลีลาของเราทั้งคู่ในลีลาฮอลิเดย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลีลาฮอลิเดย์ครับบ่ายบ่ายวันหยุดอย่างนี้ครับ ผมอยู่กับพิธีกรกิติมศักดิ์นักท่องเที่ยวกิติมศักดิ์ของผมคุณนิรุตติ์ ศิริจรรยาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอ๋ครับ
ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ไทยด้วย ขออนุญาตขอพรจากคุณนิรุตติ์ครับ
สงกรานต์นี้ก็ขอให้ คุณเอ๋รวมทั้งครอบครัวพบแต่ความเป็นสิริมงคลเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ลาภยศสรรเสริญและเงินทองตลอดไปครับ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ผมแบ่งพรให้คุณผู้ชมด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ใจกลางประเทศญี่ปุ่นฮะ อยู่ที่จังหวัดนากาโน่ครับ อยู่ตรงกลางเลยฮะ แล้วก็เป็นจังหวัดที่ใหญ่อันดับสี่ของประเทศญี่ปุ่น อยู่กันหน้าวัดอะไรครับคุณนิรุตครับ
เซนโจกิ
เซนโจกิวัดด้านในสวยมากครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมครับ เชิญครับ เชิญครับคุณนิรุตครับเชิญครับ
เชิญครับ
คุณผู้ชมครับ ก่อนเข้าสู่พระอุโบสถ ผมก็ชวนคุณนิรุตชมร้านค้าข้างทาง ที่เป็นร้านขายของที่ระลึกและขนมต่างๆ ซึ่งนักท่องเที่ยวก็ชอบมาเดินเลือกซื้อของกันครับ ต้องยอมรับครับว่าไม่ว่าจะเป็นร้านขนมทั่วไปหรือร้านดังๆ เขามีสิ่งที่เหมือนกันก็คือ เขารักษาความสะอาดของร้านอย่างมีระเบียบวินัย รวมทั้งคนขายเขามีอัธยาศัยที่ดีมีน้ำใจในการให้บริการ ใส่ใจความรู้สึกของลูกค้ามาเป็นอันดับแรกๆจริงๆครับ คุณผู้ชมครับ และเจ้ายักษ์ปากหลั่นตัวแดงๆนี่คือนิโอ เขาเป็นผู้ดูแลบริเวณซุ้มประตูทางเข้าวัดชั้นนอก และถัดมาเป็นประตูวัดชั้นใน เรียกว่าประตูซันมงครับ และก่อนที่เราจะเข้าไปสู่วิหารกัน คุณนิรุตและผมก็แวะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดกันก่อน คนญี่ปุ่นก็เชื่อว่า ขณะที่เราจุดธูปเราต้องกวักควันธูปเข้าหาตัว เหมือนกับกวักเอาความโชคดีเข้าสู่ตัวเรานั่นแหละครับ วัดเซนโคจิเป็นวัดที่มีประวัติความเป็นมามากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีแล้วครับ วัดนี้เป็นวัดที่พุทธศาสนิกชนทั่วโลกเดินทางเข้ามาสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังที่ชื่อว่าอิกงซังซงอมิตะเนียวไรครับ
ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงกลางโบสถ์แล้วนะฮะนะครับคุณนิรุต ข้างในสวยงามมาก นิมนต์ท่านมาเล่าให้ฟังดีกว่า เราจะให้ทางหลวงพี่เล่าให้ฟังว่าพระอมิตะเนียวเนียวไดเนี่ยข้างในเนี่ยมีความเกี่ยวข้องมีความ
เราถึงความเป็นมาของของวัดทั้งหมดด้วย
เป็นมายังไง นะครับ
それではですね、えー、善光寺のご本尊様のご説明をさせていただきます。えー、あちらに竜の幕ご覧いただけますでしょうか。あちらの竜の幕に善光寺の奥に善光寺のご本尊様がご安置されております。
แล้วมีอยู่จุดหนึ่งที่น่าสนใจมากว่ามีพระพุทธรูปปางสุโขทัยก็ประชาชนชาวญี่ปุ่นที่นับถือศาสนาพุทธก็ได้มากราบไหว้
ครับ
หลวงพ่อสุโขทัยของเราที่นี่ด้วย
ครับ ผมจะพาคุณนิรุตไปพักผ่อนนิดหนึ่ง
กำลังสนุกอยู่มาวัดผมอยากอยู่นานๆไปพักผ่อนอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดินจนเมื่อยเลย
อ่ะดี
เดินจนเมื่อยเสร็จแล้วขออนุญาตพาไปพักผ่อน
ไป
ไปสถานที่พักผ่อนแบบคนญี่ปุ่นไฮโซเขาไปกัน
ชมความสวยงามในวัดเซนโคจิกันอย่างจุใจแล้ว ผมจะพาคุณนิรุตไปพักผ่อนอย่างมีระดับในโรงแรมที่พักยอดนิยม ที่คนญี่ปุ่นเขาชื่นชอบครับ และนี่คือโรงแรม The Prince คารุยอิซาวะ ที่สุดแสนจะพรีเมียม โรงแรมเขาให้ความสำคัญกับการตกแต่งทุกๆส่วน ดูหรูหราทันสมัยครับส่วนของห้องพักก็จัดวางองค์ประกอบทุกอย่างเหมาะเจาะ เมื่ออยู่ในห้องคุณจะสามารถเห็นวิวภูเขาและธรรมชาติที่สวยงาม เสมือนว่าคุณได้ใช้ชีวิตวันพักผ่อนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอย่างเต็มอิ่มครับและผู้ที่นิยมสปา สปาเขาก็มีการให้บริการที่หลากหลาย สำหรับคุณคุณผู้มีระดับทุกท่าน
อาชีพคนทำแมกกาซีนอย่างผมทำให้ผมได้มีโอกาสได้เดินทางไปรอบโลก ได้พบได้เห็นสิ่งต่างๆมากมาย ผมเลือกที่จะดีไซน์ชีวิตตัวเอง เลือกที่จะทำลองทำสิ่งใหม่ๆให้กับลีลาของชีวิตลีลาวดีฮอลิเดย์ทำให้ลีลาการใช้ชีวิตของผมเต็มไปด้วยความสุข
เลือกใช้รสนิยมบนโลกกว้างกับลีลาวดีฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ
เพราะโลกใบนี้ไม่ได้กว้างใหญ่ แต่มีอะไรให้คุณค้นหาได้อีกมากมาย พบประสบการณ์แปลกใหม่ในทุกเส้นทาง กับเรา Image คุณ Image Holiday ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แล้วคุณจะรักเรา
ไปแล้วครับพ่อ
โตขึ้นผมจะพาพ่อไปเที่ยวเมืองนอกครับ
เราจะพาพ่อไปเที่ยวประเทศไหนเหรอหืม
ยุโรปอเมริกา
พ่อครับ
เพราะสิ่งที่ต้องการอาจเป็นช่วงเวลาสั้นๆ อิลิท ฮอลิเดย์ ดูแลกันและกัน โทร ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า เก้า
ด้วยประสบการณ์ชีวิตผมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ผมเป็นคนพิถีพิถันและปราณีตที่จะเลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน โดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อน กินไม่ใช่แค่อิ่ม เที่ยวไม่ใช่แค่ถึง ทุกสิ่งอยู่ที่การเลือก ผมเลือกมาตลอดชีวิต วันนี้ผมเลือกที่จะเดินทางไปกับลีลาวดีฮอลิเดย์
ลีลาที่เป็นตัวคุณ